หลายๆนโยบายของรัฐบาลของคุณแพทองธารมันยังไม่เห็นอะไรเป็นรูปธรรม คือจะบอกว่าทำงานมาแค่ 3 เดือนเองเนี่ย จริงๆ 3 เดือนถ้าจะทำเนี่ยมันทำอะไรได้เยอะอยู่พอสมควรทีเดียวนะคะ เพราะว่า ในรัฐบาลของคุณแพทองธารก่อนหน้านี้ที่เธอเข้ามารับตำแหน่งใหม่ๆเนี่ยเธอได้มีการแถลงนโยบายของรัฐบาลเอาไว้ว่านี่เป็นนโยบายเร่งด่วน 10 ข้อ คำว่าเร่งด่วนแปลว่าอะไร ก็คือด่วนนะคะ <laughs> คำว่าเร่งด่วนก็คือด่วน นั่นแปลว่าในระยะเวลา 3 เดือนมันต้องเห็นผลอะไรที่เป็นรูปธรรมบ้างแล้ว การแถลงเนี่ยแถลงเมื่อ 12-13 กันยาที่ผ่านมา ซึ่งตอนนี้ก็กำลังจะก้าวเข้าสู่ครบ 3 เดือนของรัฐบาลของคุณแพทองธารและเดี๋ยววันพฤหัสที่ 12 ธันวาคมนี้นะคะ นี่ประชาสัมพันธ์ให้รัฐบาลหน่อยกันละกัน เผื่อว่าคุณจะได้ดูว่าเผื่อคุณนึกไม่ออกว่าเอ๊ะรัฐบาลนี้ทำอะไรไปแล้วบ้างนะคะ ก็ต้องลองฟังดูค่ะ เดี๋ยววันที่ 12 ธันวาคมเนี่ยคุณแพทองธารจะนำทีมเลยนะคะ ในการแถลงผลงานครบรอบ 3 เดือน แล้วก็รวมถึงเป็นการพูดถึงการกำหนดทิศทางของประเทศไทยในปีหน้า เพื่อให้สามารถแข่งขันกับทุกประเทศในโลกได้นะคะ แล้วก็เรียกว่างานนี้เนี่ยจะเป็นงานใหญ่ของรัฐบาล เพราะว่าเขาจะเชิญ มีนอกจากมีนายกมีครม.แล้วเนี่ยก็จะมีหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงระดับกรม ผู้ว่าราชการจังหวัดผู้บัญชาการเหล่าทัพผบ.ตล.หัวหน้ารัฐวิสาหกิจผู้บริหารองค์การมหาชนคือเรียกว่างานใหญ่ และเขาจัดตรงนี้เพื่อนบ้านกับ Around the World NBT นะคะถัดออกไปนิดเดียวนี่เองนะคะที่ก็จะได้รับแขกกันเป็นงานใหญ่ และเนี่ยค่ะคุณอุ๊งอิ๊งก็บอกว่าเป็นการ จะ ภายใต้หัวข้อการแถลงในครั้งนี้นะคะ 2568 โอกาสไทยทำได้จริง 2025 Empowering Thais a Real Possibility จากผลงานที่เป็นรูปธรรมสู่อนาคตที่ทำได้จริง คุณรอฟังแล้วกันเนาะ เขาจะแถลงกันเนี่ยตอน 10 โมงนะคะ ตอน 10 โมง ซึ่งคุณสามารถจะติดตามการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง NBT 2 HD หรือว่าจะเป็นทาง Facebook Live ที่ Live NBT 2 HD ก็ติดตามกันกันแล้วกันว่าคุณแพทองธารเธอจะแถลงผลงานในรอบ 3 เดือนยังไงบ้าง แล้วก็จะ empowering ประเทศไทยไปสู่อนาคตข้างหน้าในปีถัดไปจะประกาศนโยบายเรือธงอย่างไรบ้าง แต่ลองมาดูหน่อยแล้วกันนะ ว่าในการแถลงนโยบายของรัฐบาลเร่งด่วน เรียกว่าเป็นการปูพื้นก่อนกันแล้วกัน เพื่อที่จะได้ไปเช็คลิสต์กันนะคะ ว่าในการแถลงนโยบายของคุณแพทองธารวันพฤหัสบดีที่ 12 ธันวาคมนี้เนี่ยในนโยบายเร่งด่วนนี้ทำได้จริงๆกี่ข้อ อย่างที่บอกว่าคำว่านโยบายเร่งด่วนก็แปลว่ามันจะต้องเร่งด่วนจริงๆมันจะต้องทำให้เสร็จอย่างเห็นผลจริงๆอย่างน้อย3เดือนมันต้องเห็นบ้างอะประกาศ10ข้ออย่างน้อย3ข้อ5ข้อมันก็ต้องเห็นมีอะไรบ้าง 1. ปรับโครงสร้างหนี้ทั้งระบบคุณรู้สึกไหม อันนี้ต้องถามประชาชนแล้วว่าเขาทำแล้วหรือยังปัญหาหนี้สินของคนไทยดีขึ้นแล้วหรือยัง 2. ส่งเสริม SME ทุกวันนี้ยังคงเห็นข้อเรียกร้องของ SME อยู่เลยนะคะโดยเฉพาะข้อเรียกร้องอย่างทุกวันนี้ที่เห็นก็คือข้อเรียกร้องของคนที่ทำงานในภาคของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวการบริการก็เรียกร้องโครงการหลายอย่างว่าทำไมไม่เอาโครงการนี้โครงการนั้นกลับคืนมาในการจะช่วยได้หรือแม้แต่การจะช่วย SME ที่จะกำลังจะล้มหายตายจากเราเห็นแต่นโยบายที่บอกว่าจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ นะ 3. ลดราคาค่าพลังงานและสาธารณูปโภค ก็เห็นบ้างนะจากนโยบายของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็เห็นบ้างแต่ว่าเขาก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นการทำงานในเชิงของการ ปรับครั้งโครงสร้างของราคาพลังงานในบ้านเราก็ต้องใช้เวลา นะคะซึ่งตอนนี้ก็ผ่านมา3เดือนแล้วก็หลายๆอย่างก็อาจจะเริ่มได้ยังไม่เห็นผลที่เป็นรูปธรรมมากนะก็ยังใช้วิธีการในการที่จะได้ช่วยเหลือประชาชนชะลออะไรกันไปบ้างแต่ยังไม่เห็นอะไรที่เป็นรูปธรรมขนาดนั้นเพราะว่าอย่างอันนี้พอจะเข้าใจพยายามจะทำความเข้าใจว่าการปรับเรื่องของในเชิงกฎหมายเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่นะคะก็เห็นทางคุณพีรพันธ์ ก็พยายามจะทำอยู่แต่ก็ยังไม่ได้เห็นผลอะไรที่เป็นรูปธรรม 4. สร้างรายได้ใหม่นำเศรษฐกิจนอกระบบภาษีและเศรษฐกิจใต้ดินเข้าสู่ระบบภาษี อันนี้จะเรียกว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงของรัฐบาลได้ไหมกับการที่จะเกิดขึ้นของ Entertainment Complex หรือว่าบ่อนการพนัน อย่างถูกกฎหมายอันนี้จะเป็นผลงานได้ไหม <laughs> ภายใต้ความเป็นห่วงกังวลของสังคมว่าเรามีความจำเป็นหรือไม่อย่างไรว่าเราจะต้องมีบ่อน แล้วก็มี Entertainment Complex แบบนี้นะคะ ข้อ 5 นโยบายเร่งด่วนคือกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโครงการ Digital Wallet โอ้อันนี้ คือจะบอกว่าเป็นนโยบายที่ น่าจะเห็นอะไรที่เป็นรูปธรรมมากที่สุดแต่ก็ไม่ตรงปกใช่ไหมเพราะเขาไม่ได้แจกเป็น Digital Wallet เขาแจกเป็นเงินสดแล้วก็ไม่ได้แจกให้กับทุกคนด้วย ตอนนี้ที่แจกไปได้ก็เป็นเพียงแค่กลุ่มเปราะบางเท่านั้นแจกเป็นเงินสดส่วนผู้สูงอายุก็จะแจกเป็นเงินสดเหมือนกันแต่จะแจกได้ไม่ได้ยังไงยังไม่มีความคืบหน้าอะไรใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ตรงปกนะคะส่วนไอ้จะแจกเป็น Digital Wallet เนี่ยก็คงจะเป็นคนเฟส 3ซึ่งเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ 6. ยกระดับการทำเกษตรเป็นเกษตรทันสมัย 7. ส่งเสริมการท่องเที่ยว คืออันนี้จะว่าตรงๆแล้วที่ฉันว่าเรื่องท่องเที่ยวเนี่ย เรามีพื้นฐานของเราที่ดีอยู่แล้วนะคะ รัฐบาลอาจจะทำงานเพิ่มเติมเข้าไปแต่ว่าเรามีพื้นฐานที่ดีของเราซึ่งเราก็ได้รับอานิสงส์จากเรื่องของการท่องเที่ยวและรัฐบาลก็จะได้อานิสงส์จากเรื่องของการท่องเที่ยวที่ตอนนี้มีตัวเลขของนักเดินทางที่เป็นชาวต่างชาติเดินทางเข้ามามากที่สุด นะคะแต่ว่าจะใช้ผลงานของรัฐบาลหรือไม่อันนี้เป็นสิ่งที่คนที่อยู่ในอุตสาหกรรมเรื่องการท่องเที่ยวน่าจะตอบได้ 8. แก้ปัญหายาเสพติดอย่างเด็ดขาดและครบวงจรได้หรือยัง 9. เร่งแก้ไขปัญหาอาชญากรรมและ 10. ส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพและจัดสวัสดิการสังคม นี่เป็นสิ่งที่ คุณแพทองธารได้แถลงนโยบายเอาไว้เมื่อช่วงกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมาในวันที่เข้ารับตำแหน่งแรกๆแล้วว่านี่จะเป็นนโยบายแบบที่จะทำทันทีนะคะก็ปูพื้นเอาไว้กันละกันแล้วก็รอดูว่าในการแถลงในวันพฤหัสบดีนี้ จะมีเหล่านี้ <laughs> จะมีสิ่งเหล่านี้อยู่ในผลงานของรัฐบาลของคุณแพทองธารบ้างหรือเปล่าแต่10ข้อคุณก็เช็คลิสต์ดูกันแล้วกันว่าใน3เดือนนี้มันเกิดขึ้นได้จริงกี่ข้อ